มา นี่มาพอกวางไส้ขนาดเกือบกลางละ สองจุดห้าห้า สองจุดห้า ประมาณนี้ แต่หน้ามันกี้ทั้งสองตัว <laughs> แต่สายสปีดเนอะสองตัวนี่นะไว้ขนาดเนอะ <laughs> ตัวใกล้กล้องนี่สองหัวละแป้มาสองหัวละ แต่ตัวปุ่นไม่ อืม ตัวปุ่นไม่เหลือ อืม กูเดียวกัน สายสปีดสองตัวนี้ เออ ตึง ตัวไก่กล้องน่าจะใหญ่ยาวเหลือหน่อย ประมาณห้าซี <laughs> ลองห้าซี ตัวใกล้กล้องเนี่ย ตัวใกล้กล้องนี่มันแป้มาสองหัวละ <laughs> อืม นั่นมันล่นเฮ้อ <laughs> สอดดีนะเฮ้ย แป้มาสองหัวแล้วนะ <laughs> ไอตัวใกล้กล้องนี่นะ มันน้อยละน้อย น้อยเหลือแล้วก็สั้นเหลือน้อย แต่ตัวปุ้นนี่มันกำเตือเลย เออ เออ แล้วอมหัวซื่อๆเนี่ย สายสปีดสองตัวนี้ <laughs> ตั้งตัวตั้งไว้ <laughs> มาลาบจิลาบของมันเห็นหน่อย วะ นี่ยังได้พอเหมือน <laughs> หล่นก้าโดนอย่างนี้นี่ โดนอีหล่นนี่ก็ลูกกันเนอะ ลาบ <laughs> ลาบละ ไอ้ไม่ ตัวพอใหญ่พอดีอันนี้อยู่นะหน้ากี้นี่กะเสียดายแต่ โอ้โห พันเข้าไป
หล่นหล่น
พันเข้าไป โดนนีบนี่ตัวใหญ่เหลือหน่อย ยาวเหลือน้อย ปลายก็ยาวเหลือหน่อย ตัวก็ใหญ่เหลือหน่อย <laughs> ตัวนี้น้อยๆสั้นๆ กูเดียวกัน <laughs> หน้าตาเหมือนกัน เห็นดีเห็นดัก
พ่อเดียวกันแม่เดียวกัน
เพาะปอปลาแม่ปลา เอาปอบปอกับปลาแม่กับปลามาลองเพาะพอได้อยู่ แต่มันแค่กี้ไปหน่อยเฮ้ย น่าจะอดอยู่นะ ปอมันก็อด ลงมาซื่อๆปล่อยบนอมหัวซื่อๆอันนี้เออ <laughs> พวกนี้มันต้องอมหัวดีนะ
ไปสลัม
อืมมันตันนะ เอา จักก็จักแต่จะสุดก้อนละได้จะจี้ละ จักไว้แต่จะสุดละ เอาละจะสุดละ จะลุดละจะลุดละ บอกไปเอาไม้พันมา อันนี้ก็ได้แล้วเดี๋ยวจิเอามาใส่อีกลุ่มให้ อยู่บ้านจามกวางแล้ววันนี้ <laughs> ไปไหนจังไปในโควิด <laughs> ไกลละไกลละ
รถรถรถ
ก็จะรุดแล้วไง
รถรถ รถเต็งจะเต็งไว้จะได้มันรถ
เอา อมหัวแข็ง เป็นยังอดเอา เอาปอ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 เอามาใส่อีลุ่ม บอกก่อนเดี๋ยวจะได้อันนี้เหมือน กวางน้อยนี่กวางใหญ่ได้เป็นยังมันร้อน เราต้องหยับหยับ ใส่อีลุ่มใส่อีลุ่มใส่อีลุ่ม เดี๋ยวเนอะเดี๋ยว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 เอามาจี้ดีๆกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเออมันเว้ยมันใจตีใจตั้งมันนะกวางหาวนี่นะ เฮ้ยโดนนี่ไปแล้ว ตาโดนแล้วอ๋อ หล่นหล่นอ๋อเอา
ตามละ
เอา ก็จะจี้แว่นสักสองสามรอบก็หล่นใส่หล่นใส่เอาเว้ยฮะ ไม่เกิดอะไรตัวนี้วะ ขามันใครแป้ตัวปุ่นเนอะตัวปุ่นมันยาวเนาะยาวๆเนาะ จักกะจักก็รู้แล้วอ่ะเออตวงหาวอ่ะตวงหาขาวอ่ะ ตัวเกาเขาสั้น <laughs> โดนแล้ว ไอ้น้อยโดนแล้วระวังนะอมหัวดีนะ ฮัน <laughs> เอารู้ไว้นะนะตัวนี้นะอมหัวดีนะนะมันนั่นแป้มาส่งหัวก็อมหัวอมหัวยังไงเนี่ยเดี๋ยวอมเดี๋ยวอมยังไงเนี่ย โอ้ยเฮ้ยใส่สปีดนะ <laughs> โดนอมหัวแล้ว
เขาคนมารถนะ
นั่นก็เอี้ยนะอมหัวดีขนาดนั้นไหวอมไหวอมหัวติ๊กเตี้ยหรอ
ของแบนเลยมัน คิวเขาก็อมมันเนี่ยคิวเขาก็อมอ่ะ
ขามันมันอันนี้เฮ้ย ขามันใครแป้มันหูมัน
แบน
สู้มันได้ตอนนั้นยาวเหลือใหญ่เหลือมันไหน มันใครค้ำแต่ เหงานะ จัก
จับขนาดเลยเฮ้ย
ถ้ามันจักมันจัก ไว้อะมันยาวมันใหญ่อะมันจักแปะเอาละรุดละ
เอาเอาเอา ข้ามมันเนี่ย
จะไปค้ามนะค้าม สู้มันได้นะมันใหญ่นะ
เนี่ยเนี่ยคนล็อกเลยก็หาที่
โอ้อิดละเลยเลยจ้างแปลงอยู่จ้างแปลงอยู่หั่นฮะ ใครแป้เฮ้ยเอาละ ตัวนั้นอิดเนอร์ ตัวนั้น เออไปแล้ว อยู่ละใส่ลุ่มใส่ลุ่ม โอ้จนไปจนมาสู้มันได้ จักโลนะวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาต้องเฟะเดี๋ยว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  สีท่าจะบ่เหมือนโอ้หานั่น นี่เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำท่าหนีหน้าละเป้าก่อนเดี๋ยวจะบ่เหมือนไอ้ตัวนี้ กวางกับเนี่ยเดี๋ยวนี้ไอ้ตัวเว้ยๆน้อยๆนั่นอยู่ไรพุ่นตัวเก่งๆนั่น อันนี้กวางใหม่เดี๋ยวเป้าก่อน โอ้ รถคักข้ามตัวนั้นแปลงน้อยเดี๋ยวมันได้จักทำท่าจะหล่นนั่นหรอวะ
ไว้ที่ไหน
เว้ยนะอมหัวดิหน้าห้านั่นนะ เพราะนั้นจนส่งหัวก็เอี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็อมหัวเดี๋ยวก็อมหัวกว่าหล่นอันหรอวะ เดี๋ยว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 ใจเย็น
ดูก็แม่เขาปรุงจะละละบุญอ่ะ
มันเว้ยมันจ้องใจได้เว้ยตัวนั้นนะ เอาไปแข่งวิ่งกวางนี่ก่ะ เว้ยอัน ไอ้หยังข้ามโดนน้อยเดียวผมได้รู้วะ จักหล่นเอาวะเอ้า เฮ้อ ระวังมันเออโดนมันเห็นแล้วสลัมไปโดนมันเห็นแล้ว แต่มันพอมันพอนำโอนมันละ กวางน้อยโดนนีบแล้วก็นี่ สลัมโดนขามซ้ำมากันนั่นแหละ
โอ้แล้วก็ขา
มันก็ขามซ้ำอ่ะ มันป้องหยาบหยาบอยู่ ทำมันไอ้ยาเจ็บของเนอ ตรงนี้นะ เจ็บของเจ็บมันเจ็บเจ็บตบจำทันจีมันจำมัน มันโลด มันสิวให้มัน มันจานจะถ้ามันลดมันไหวใส่จัดไว้นั่นนะ
เอาก็ขาจ้ะ
เนี่ย ลาบละ ฟังไอ้น้อยลาบก่อนตอนนี้อุ้ยว่าจะลุดแล้วไอ้ โดนย่ำเห็นวะ
การงอนงอนงอน เออ
จะลุดละจะลุดละเอาโดนขานี่กะเนาะ เจ็บกับโดนขานี่กะ มันจะจะหล่นนะนี่นะ แหมว่าจะลุดละโดนย่ำติ๊กติ๊ก <laughs> จะไปดิ้นกะ สวะสวะสวะลุ้นแล้วลุ้นแล้วเออ โดนเก้าขา อียา เจ็บของเนยก็นี่นะเออมันลังเข้า หนีบเข้าเหียก้า นะ
พี่วะพี่วะ
เข้าขาเนี่ยเออ
เข้าที่หอมนี่เขาหอมขามัน
โอ้ดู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 
เหลือมมันจับขาเต็กอยู่นะเฮ้ย
มันสู้อยู่ไอ้มันจะเล่นจานจะนี่อยู่ แฮะแฮะมันงอยงอยงอ้ยว่าก็โดนติ๊กแต่มันดิ้นอันนี้ฮะ
โอ มันจะลดจะลดมันปล่อยตัวมันกันมันจะลด
เอาละ เอาละเออ ใจบ่ใจบ่ใจขอร้อง
ตามแล้ว โอ้
โอ้
ตาม
ตัน เริ่มใหญ่เนาะ เอาละเอาละ เอาละเออกำนี่กะ
เอาแล้วตามมันนะ ตามมันนะก็ไม่
ตามันอะโดนแต่ดู
อยู่ได้ก็จะอยู่ได้ก็
เอาอยู่เฮ้ย เอาอยู่เฮ้ย โอ้โอ้ก้อนหมุนป้อมตัน เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเห็นแล้วกะเออ นี่ปนิบแต่นี่ว่า เอา เอาอยู่ เอาอยู่ยังยัง มันได้ใยมันได้นะเดี๋ยวนี้นะมีใยนี่ไปเจ้าแล้วนี่เอา โอ้โทษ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 
โอ้ปีกก็
ใจใจ มัน
ปีกก็อ้าเลยมา
มันจะบินเฮ้ยเฮียมันจางแย่อยู่เฮ้ย จนไปจนไปแย่นั่นก็จางไปติ๊กๆเฮ้ย เริ่มจะอันนี้ขึ้นมาละไอ้น้อยนี่เริ่มจะมาใคร ได้แล้วเนอะ
เป๊ะนะ โอ้ตานี้ก็ โอ้
ระวังระวัง เฮ้อเฮ้อฮะสลิมตึงดีนะตัวใหญ่นะ โดนละมึงโดนละไอ้ยาโอ้ส้ลัม
โอ
<laughs> สลัมโดนอมหัว
โอ้โอ้ โอ้โหฟรีซ้ำ ยักษ์ฟรีซ้ำ
โอ้ โดนสองกับนี่เจ็บ <laughs> นะ โอ้จนไปจนมาจ้างเยอะไปแห่ติ๊กติ๊กเฮ้ยตอนนี้เฮ้ย <laughs> ยังเอาอยู่ มันไว้แล้วมันไว้อย่างเจ้าเบาเบาหัว
เอาละตามมันแล้ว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 
เออนั่นแหละมันเน็ตอยู่นะฮะนี่นะเออเออเออ มันล่นเก้านะฮะนั่นก็ เออเออมันอยู่แล้วอ่ะดู <laughs> มันอยู่แล้วอยู่ไหนแล้วดู <laughs> ใส่ลุ่มมาขางอีลุ่มมาได้นั่นน่ะนะ <laughs> ใส่ลุ่มใส่ลุ่มเออนี่เปิ้นนี่ไปนี่เงานี่ ว่าหล่นเยอะหน่อย ใส่ลุ่ม <laughs> ให้หืนได้นะ เป็นไหวใส่โดนหนีบโหลดนะวะเออเออนะ เดิน <laughs> อันติดตึ๊ด นี่ก็ หลวม ใจเย็น <laughs> ขอเวลานอกเป่าแต่แต่เป่าแต่แต่แต่ อยู่แล้วก็ เป่าแต่แต่เป่าแต่แต่ ไอ้น้อยนี่เน็ตเฮ้ย เว้ยนะ ปัดไอ้ใหญ่นี่ทำก็สามหัวแล้วนะนะ ขางอีลุ่มอะฮะเอามาใส่ลุ่มก็สู้แหม <laughs> โอ้โหนักแก เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไอ้ตัวนี้มาไกลๆก่อน มันจะปุ่งใส่เปิ้น เว้ย อืม เนี่ยไหนมันโยงก้นหนีนะฮะ โดนมันนะเมาะกับนี่
เอาแล้วโยมได้แล้วโยมได้แล้ว
โดนกับมะ เออขามเอาอยู่เฮ้ย เอาอยู่เฮ้ยได้ใหญ่เอา <laughs> แต่จะอิดผ่องเออตวงเอาขาอยู่ดูดูมันได้ขากับกับเนี่ยดู มันยาวอ่ะ ได้ขาตัว เออดูตัวนั้นว่ามันขานี่ขานี่มันได้ก้อนอ่ะ
โยมขาว
โดนขา โอ้หลุดละกับนี่มึงหลุดละระวัง
แอนแอนแล้วก็อยู่ไม่ได้ก็
ดู ดูโอ้โหโอ้
โอ
โหนัก้แก โอ้ปอปอมันถึงบ่เอาละ <laughs> มันสู้ก็สู้อันเอามาใส่ลุ่มก็สู้แล้วก็ก้านแหมเนี่ยวางอย่างนั้นนะ <laughs> กวาง ขางไอ้ลุ่มหืนนั่นนี่มันได้ ไอ้หืนไอ้ลุ่มได้
เขามันเละดู เละสายกดก็กดเลย
<laughs> หล่นก็หล่นแต่เอามาใส่ลุ่มก็สู้แหมอยู่เว้ยนะบอกกันนะ
กวางเคล่ากวางจะนี่นะ
เป้าขึ้นเนาะ
เป่าเป่า
ตัวนี้เบาขนาดเนี่ยตัวน้อยเนี่ย
เป่าเป่าแล้วเอา
หืมหืม
เดี๋ยวยกให้จะนี่
หืมดู เว้ยแกด้วยนะตัวนี้นะ
แล้วอันยกให้จะอันนั้นเคล่านะเป่า
ปติ๊กคือตัวนี้ไว้เดี๋ยวจะเล่นมั้ง ใหญ่เหลือเปิ่นได้แต่อันนี้ก็ ไม่ได้เหลืองละถ้าจะมาสู้ละหมกตึกหมกอีมันละนี่ สู้ก็สู้ให้ดี ปิกไฟปล่อยก็โดนแหมก็จะโลนแหมอะ หมีหน้า มามามา นี่ว่าจะเมินเหรอนี่นะ ข้ามแหมอะ ข้ามนี่มันได้ปลายมันปลายมันยาวอ่ะ อืม ระวัง สายสปีดสายสปีดเอาแหมะเอาแหมะ
ลูกก็ขาละเอาขาละลูกก็ขาละ
โดน ก็นี่ เอาแหมะ
ลูกก็ขาละ
ก็นี่ถ้าจะเอาแต่ก็นี่นะ
จับโลละ
โอ้ ลุกละ
อ๋อบอก
แดงปะลึงเนี่ยนะแก ทำท่าจะไหลก็มันจะจะได้ของมันน่ะ
มันจะดีมันหย่นเหมือนนั่นนะ
ก็นั่นไง
โอ้ผมเอาเขาไม่จะจับแต่
เอาละ เอาละ อืมอืม เอา โอเค เออนะแก ใส่อีลุมไหม ใส่อีลุมเออ เอาละเอาแต่ละกันนี่ ใครหื่นได้ การละ ปล่อยก็ยังเกานะโหลดละเอาละดู ไปละ <laughs> โอ้ สู้ไอ้สปีดนี่มันได้นี่ใส่สปีดนี่ สามหัวแล้วเนอะ <laughs> อันกิ๊กกี้นี่
กิมงกิมง
<laughs> โว้ยนี่ฮะเออ สู้ละตอนนั้นพอก่อนนี่